สวัสดีครับผมลุงอีสานมักม่วนครับผม มื้อนี้สิพามาเบิ่งโคมไฟครับผม โคมไฟ
โคมลอย
โคมผ้า <laughs> อันนี้จักแผ่นครับนี่จักแผ่น
มันลอย
ประมาณ100แผ่น เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณเท่าไหร่ครับเส้นผ่าศูนย์กลาง
เมตร60
เมตร60ประมาณเมตร60อันนี้จะติดเบอร์โทรไว้นำเด้อครับเนี่ยแล้วก็ใส่ซอง
ผู้ใดเก็บได้
ผู้ใดเก็บได้ก็แกะเอาเด้อครับนี่500บ่ มีเบอร์โทรนำก็โทรบอกแน่เด้อครับ <laughs> ว่าอยากรู้ว่าไปฮอดไสฮอดไกลบ่นั่นนะครับผมอ่ะเดี๋ยวครับ ติดต่อเบอร์นี้ก็ได้ครับผมถ้าสนใจ <laughs> เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันเลยครับพี่น้องครับผมว่ามันสิเป็นจังไดมันสิขึ้นหรือมันสิสุโอ้ยบ่แม่นบ่แม่นไม่ <laughs>
เอาไปเพื่อ
อ่ะครับพี่น้อง สุมไฟอันนั้นเป็นใส่อีหยังนอสุมนี่ครับ อ๋อใส่คือกันทิชชู่ต้มคือกันเนาะ นี่ครับผม โอเคร่มนิ่งดีนะครับผม ร่มนิ่งดีนะครับ
มัน คนจากซอยว่าประเทศไป
มาแล้วครับมาแล้ว อ่ะ
สวัสดีครับคุณกันเหนียว เอา
อันนี้มาถ่ายกับช่อง อิหยังก่อนครับนี่
สวัสดีครับผม ช่องอีสานคันที่ Official ครับ
ช่องอีสานคันทีครับผม
พร้อมครับไอ้ลุงครับ
ครับผมสวัสดีครับทีมงานอีสานมักม่วนครับผม
บั้งไฟในสายเลือดครับ
ครับ
ฝากติดตามครับกดไลค์กดแชร์ครับ ตอนนี้กำลังสิปล่อยโคมครับ
นะครับ
ทางอีสานคันที่ครับสร้างสรรค์ขึ้นมาครับ
เอามีสาวพร้อมครับเพื่อที่จะ
แง่ไข่
พยุงไว้
ไฟลุกแห้งด้วย
โอ้ไฟลุกแห้งขนาดเลย โอ้ สุดยอดสุดยอดนะครับ
ไปจับ
ตอนนี้ก็กำลังอูดเอาควันใส่อยู่นะครับเอาควันใส่ ขึ้นแน่นอนว่าสันเพิ่นว่า
โจโจไปไกลอาจารย์ลุงแล้วเราผ่านกันเลย ให้เสียงภาษาอีสานลุงอีสานมักม่วน อย่าเด้ออย่า
ฮะ
ไฟไล่ออกไป
เอาขึ้นแล้วบาดนี่โอ้ยตึงแล้วตึงแล้วขนาดเลยพี่น้องป๊าด
โอ้สวยงาม
สวยงามขนาดเลย ป๊าดความสูงประมาณเท่าไหร่นี่ครับเนี่ย6 เมตรกว่านะเนี่ย
6 เมตรครับ
ป๊าด เนี่ยพี่น้องเนี่ยโอ้ ตึงแล้วพี่น้องบาดเนี่ย ตึงแล้วนะครับตึงแล้ว โอ้สุดยอดเลยวะ
FC มาแล้วนะ FC
นี่ครับผมโอ้สวยงามขนาดครับผม โอ
นี่แม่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 นี่สร้างเพิ่นนี่แม่นี่
้
มันบ่ล่มดอกเป็นหยังดอกมันตึงอยู่
มีปัจจัยพร้อมนะครับมีปัจจัยพร้อมนะครับ
บ่ต้องไหม้ก็ได้เทียบ
สงสัยกรุณา
บ่ต้องใส่ไม้ดอก
รายงานด้วยนะครับ
บ่ต้องใส่ดอก
มีเบอร์โทรพร้อม
ครับผม ตึงแล้วครับตึงแล้วนะครับผมโอ้มีซื้อมี มีเงินติดไปพร้อมนะครับอันนี้ครับผม ผู้ใดเก็บได้ก็โทรมาบอกได้เลยว่าฮอดใสครับอันนี้ ฮะสุดยอดตึงแบบนี้ละขึ้นแน่นอนครับผม
เจ้าสบายว่าบ่พลาด
ถ้าบ่ลำดาบนี่คือผ่านแน่นอน <laughs> โอ้ตึงแล้วตึงแล้วมาเนี่ย สุดยอดเลย
หอนเล็บแห้งเลยก่อน
โอ้สุดยอดสุดยอด
มันตึงหรือบ่มอม
สูง6 เมตรนะครับสูง6 เมตรอันเนี้ย
บ่อยู่แล้วครับ
อ่ะ
ปล่อยเองก็ไปเองนี่แหละ
เริ่มตึงมือแล้วครับเริ่มตึงมือแล้วครับผม
ปล่อยมาไปแล้วไปแล้ว ถึงหรือบ่แห้งบ่
เอาลงก่อนก็ได้เอาลงก่อนก็ได้
เอาลงให้มันตึง
เอาลงก่อนก็ได้
ดีไปเลยไหม
ตัวยังปล่อย
ให้มันตึงๆก่อนนะครับ
เอาลงอีกเลย สัญลักษณ์ตามไม่ออกคือเขามีจุดยืนของเขาครับ
นะครับ
มันคือเอียงมาได้ทาง เอากับทั้งนั้นบ่กองลงนี้ครับ เออ ลงแข็งๆเรื่อยๆกัน ลองสู้ๆเบื้องต้นมันไปบ่
สิไปแล้วแม่นบ่ครับโอ้เริ่มตึงมือแล้วว่าสั่นเนี่ย เริ่มตึงมือแล้วนะครับขวดข้นเต็มครับมัน ตึงมือ
ผมลงอีกเบื้องทาง
ผมลง
บ่คมแล้วมันสิบ่ลงกัน
มาลุ้นมาเบิ่งน้ำกันครับผม
เอ้า
สิไปเลย
เดี๋ยวปล่อยพร้อมกันเด้อคันสิปล่อยอ่ะ
ปล่อยลองจับผู้เดียวบังดู
บ่ได้จับบ่อยู่
เอาคืนจ้ามอมมาเพิ่นสิไป
เอาเลยนี่อ่อนแล้วมอมเอา
1 2 3
3 2 1ไปครับผม
ไป
ไปแล้วพี่น้องไปแล้ว โอ้
ไป มันอ่อนของมันอ่อนแน่นอน มันล่มธรรมดา
มันดึงกันไปอยู่
ไปไป มันยาวอยู่ดอก
ไปแล้วมัน
ไปแล้ว บ่เห็นซ้ำ
คืออะไรอ่ะ
โดมลูกโดม โดน
บ่เห็นซ้ำ
บ่ทัน
บ่ทัน
เร็วข้างนอก
บ่ทัน
ขึ้นเร็วแห้ง
ขึ้นซ่าขึ้นต้นน่ะ
มันดึงมือใส่อยู่พี่แล้ว
โอ้ยบ่ได้เห็นภาพมุมสูงงามๆซ้ำพี่น้อง
เอากล้องหน่อยถ่าย
ไปใส่ล่ะ
โอ้ไปแล้วครับพี่น้องไปไกลแล้วนะครับเอาเบิ่งว่าสิไปไกลซ้ำ อ้าวบาดนี้ล้มนิ่งแล้ว
ไป
ไปบาดนี้
ไปสนใจติดต่อนะครับ
เอาใครสนใจก็ติดต่อสั่งได้ว่าสันนี่ครับผมเบอร์โทร
ไม่อุ้มหรอกลูก
เบอร์โทรตามที่ไทยเบิ่งแล้วครับ
ว่ามัน บ่ได้ใส่ไม้เลยยังว่า โอ้มันอันนี้ โอ้ยนะจูท่าเดียวเต็ม
ไปแล้วครับโอ้อยู่นิ่งขนาดเลย เบาขนาดครับผมโอ้ได้หลาย400ซ้ำซีมเลยนี่ <laughs>
เดี๋ยวไงก็อยู่บ่ครับบรรลุน
เอานะครับผมถ้าคลิปนี้เนี่ย
ผ่าน
ถ้าคลิปนี้นี่มีคนเบิ่งหลายนะครับผมมีการตอบรับหลายผมจะ
ไอ้เฮ็ด200แผ่น
เสีย200แผ่นนะครับผมอันนี้100แผ่นเดี๋ยวผมจะเฮ็ด200แผ่น เดี๋ยวผมจะ ให้เพิ่นเฮ็ด200แผ่นเลยครับเดี๋ยวเนี่ย
สิเป็นสปอนเซอร์ให้
อาจจะเป็นสปอนเซอร์ให้ครับผม จัดให้เต็มเลยโอ้แบบนิ่งแห้งบางที่ล่ะพุ่นแบบไปเรื่อยๆนะเนี่ย
มีสายเลย
น่าจะขามไปตอนนี้เนี่ย จุดปล่อยอยู่อำเภอราศีนะครับผมคิดว่ามันจะขามจังหวัดศรีสะเกษไปเลยได้นี่คิดว่าเนี่ย
ขามแน่นอน
ขามแน่นอนมันจะไปแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยไปเรื่อยๆเลย
โอ้ยไม่เสียบใส่อันนี้ฐานบ่ไฟช่องข้างหน้าบ่
<laughs>
เขามาของเขาเป็นบ่
มันคือมันยิ่งถึงคือตัว
โอ้ยมันไปเรื่อยๆนี่นะมันนิ่งดีแหละ
โอ้นิ่งดีขนาดวะพุ่นอยู่ไกลเห็นบ่ในกล้องเห็นบ่
100 แผ่นเนี่ยบ่เห็นเลยครับ
100แผ่นยังเนี่ยไม่เห็นเดี๋ยวต้องจัดหลายกว่านี้นะต้องจัดหลายกว่านี้อีก ต้องจัดหลายกว่านี้อีก จัดหลายกว่านี้อีก <laughs>
ล่มเนี่ยมันตี
อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้แหละครับพี่น้องจะได้ก็ฝากพี่น้องกด ไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้ำนะครับผมถ้าคลิปนี้การตอบรับดีนะครับผมเดี๋ยวผมจะเป็นสปอนเซอร์ให้ประเทศอีก200แผ่นนะครับผมอันนี้100แผ่นกันยังไงซ้ำนี่นะครับผมผู้ใดอยากเบิ่ง200แผ่นเนี่ย กดไลค์กดแชร์ซอยกันครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับผม
บ๊ายบาย